แค่ okay, พูดภาษาไทยตามมันจะยากอะไรวะเอาจัดมาเลยไอ้ยองชาวฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผักเอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูมหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูคุณเด็พูนี่เก่งจังเลยแค่นั้นแหละคุณพองเดี๋ยวมึงเจอคำนี้กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันเอาละคุณพูคุณอาจจะเก่งแต่คุณต้องเจอคำนี้ของผมไม่ว่าคุณจะหาคำอะไรมาก็ตามคุณไม่ชนะผมหรอกผมพูดได้ทุกค,คำคุณยองข่าว พอยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฝักแต่ผัดฝักเป็นของยักษ์ใหญ่และน้องและยองยะลาจึงได้ส่งทหารถือปืนไปโบกตึกเราปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมาอาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีและยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีจึงกินบันติดเกงือกินเผือกติดฟันจึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชนให้มากำจัดโดยวิธีที่จะทำก็คือชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำเข้าและจึงบอกให้พ่อบอกกับแม่ว่าให้พี่ซึ่งเป็นน้องของคุณยา่าให้หาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุงลูกแม่ยายของอาที่อยู่และน้องย่าาละให้มชวย ดวนแต่คุณทําได้ดิคุณโคตรเก่งภาษาไทยเลยนะัวารอบแบบนี้แสดงว่าคุณทําได้ใช <Trustee S 1> <pas itu, S 2> ่ไหมกูลืม้ง่ต่ประโยคแรกเลยว่ะ